กาบสบายดีพี่น้องมือนีนงินดีตอนหับเขาสูส่งดาวเฮืองสาวเราคือเก่าด้อพี่น้องเด้อพบพอกันอยู่นี้คือเก่าเด้อพี่น้องมือนี้มาพบพอกันกับน้องแบงพี่น้องเอ้เห็นด้ไดลูกจอที่ลุกลไอแบงสิมาเห็นอย่างมือนีนมาบอาเรื่อง COVID โ, COVID โอคโวิดปลุกบ่ในอะไรลูกโควิดในเหตุในอะไรออกออกอันไปนอกตรงเหตุในอะไรลูกเว,วลาออกไปนอกตรงเหตุในอะไรโควิดนะใช้ผ้าปิดปากเลยมาเฮือนตรงเหตุในได สองสายยังตรงลลางมือโอ้แม่อนบลูกบ่ให้ไปลินไปเที่ยวอยู่บ่ยังโควิดนะบ่บอห้ไปเป็นยังลูกอ่ะเรียวน่าแน่บอกตรงเลียวน่ะเป็นยังคือบ่ให้ไปโควิดไลโอ้ยบ่ให้ไปพี่น้องโควิดไล่อ่ะบอปลาลูกหักซารสุขภาพเลยเด้อปลาลูกหักซาคุระภาพเลยเด้ออ้อน้องแบงกับ่ได้ไปลินไซ้น้องแบงอยู่แต่เฮือนน้องแบงบ่ได้น้องแบงบ่ได้ไปลินไซ้น้องแบ่งยูเน้องแบงใชมากินข้าวบ่เนี่ย ต้องได้ปั้นนู่นนี่ห้พี่น้องเอ้ยกินเองอย่างโบเปนะ็นกินเข่ากับปิ่งตับมือหน่อนะเอาลูกอ่ะกินเลยเห็ดยังไงกินหมักบัวอืมกินแล้วละม,มากินไหนพไมพ่อไ<ม>ก่ไปใส่มือหน่<ม>อน<ม>พ่อไก่ลูกไปใส่พ่อไก่ลูกไปใส่มือหน่อฮะพ่อไก่ลูกอยู่ห้องบ่ลูกบ่โอ้อะกินได้ไหมเรากินเข่าไปไปกินหมักบัวเลยกินหมักบัวปลลูกเสี่ไปใส่ เสมีอยู่ตลาดเอาเขาลืมเะมีอยู่ตลาดเพราะจะนี่ตาลืมเะมีตลาดเออยางหาเอ่ยบอแต่นไหนยังหายเอ่ยนอะอ่ะกินข่าวในแม่ดเลยลูกก,กินข่าก็ะปิ่งตาบบอกปลาลุงกินปลาลุงกินขขาน้ำแบงเด้อกินกับกกกับปิ่งตาบตรงเด็บ อันมีคอมเมนต์มาว่าให้เฮืองเห็ดเป็นปันเป็นปันไ้กินแบบนี้ฮะนะเฮืองกับเห็ดเห็ดตลอดอยู่ได้พี่น้องกับไ้เห็ดปันน้่น,นี่งเรบางเถอกอะเป็นเข้าเจ้าเดี๋ยวไปพี่น้องเขาก็เลยต้องเรียนเอาซ้อนอันเริ่มเฮี้ยนไ้น้องแบงกินเข้าเองมอเมื่อคืนคออน<า>ี้น้องแบงก็กินเข้าเองกินเข้ากับยั้งลูกเมื่อคืนนี้กินข่าพัดใหไกินเองไพ่เกาะน้องแบงกินเองก<อ>ินมดหรือ่บมดลูกมดแห้งมดเกี้ยงเลยบ่ กินหมักบัวพี่น้องเอ้ยเคนหมักกินหมักบัวแกเองหนาขึ้นใหญ่ตัวหนาไปขึ้นใหญ่แไอ้แบ่งจ็กโลเลยบูดไม่ซ้ำชิมหาโลหรือเปล่าลูกแบ่งสิไปใช้มื่อแรงนะแบ่งสิไปใช้แบ่งไปใช้ไปเซเว่นบ่ ไอแบงคิ้นทอดแม่ย <two thousand. S 2> ุแม่ไปหาบ้านเนี่ยแม่ไปหาหลูกยูงซีนะคิ้นทอดซัมได้สองพันกินหอดสองพันคินหอดพอไก่ยุ๊กินใ้แม่ขขานะอ้าคือบอกดั้นบุญยาเหรอหักินบัวขานึงก่อนกินสงบัวค้าหนึงบอดังๆน่ยที่ปลาลุงบุ้ยินบ้กปลาุงดังๆ

พีน่นองเลยนะคือไปเห็ดเอี้ยงอะนะเห็ดให้เบิองไม้เนอะเห็ดเอี้ยงเก็เห็ดให้เบิ่งไม่เนอนะเห็ดเมื่อกี้นี่เห็ดเอี้ยงนะอนะอคอเอานะกินที่ละข่าขวนะลูกกินข่าวไหมกิข่าวให้ปลาลุงเมืองเลไว้ไอแบงกินข่าวเป็นแล้ไว้ แ่บบ่ล่ะอือแสบอร่อยก็เห็ดหนานั่นแหละงวยปั๊มนะเขาเห็นอะไรก็งวยปั๊มนะลูกเขาเห็นอะไรงวยปั๊มนะเห็ดเห็ดป่าลุงเมืองนู้งวยปั๊มนะตัวงัดขานะเขาเห็ดอะไรก็เขางัดอะไรก็เขางัดอะไรงัดขานะอ๋อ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 เราตีเกือบตีไม่

ก็เห็นเหมือนแกเองดอกบัวเขาอยากมาตักใส่ฮะดอกบัวเขาอยากมาตักใส่หมักบัวบัวเป็นดอกบัวมันมันเกิดมาจากดอกบัวฮันเด้อยู่ในน้ำฮันเด้แถวน้ำนะอ๋อดอกบัวอือเป็ดอกบัวฮนะันเด้ กินได้เลยลูกมันขมขมนีอ่ะนีขมขตัวใดลูกโอ้โหขมบขมลูกกินเลือดมันบได้โคมันไหนมันมีวิตามินลูกกินตับไหนเลยมันมีวิตามินอ่ะกินหน่อยกินให้ป่าเบิ้งลุงแสบแสบเนาะทานเห็ดเทศนาได้แสบนะเห็ดอะไรแสบอร่อยปะลูกเห็ดหนาแสบไหมเบิ้งเนาะ น่าแซ่บวะนะอืมไก่ชมืดไก่ชิมดเลยพี่น้องเอ้ยกินข่าวเที่ยงข่าวเช้ากินแล้วเมื่อคืนนี่กินข่าวพัดแม่ว่ากำลังสัย่างออกมาป้อนกินข่าวพัดเพิันยาข่าวแห้งเพิ่งก็เลยกินบาทเดียวเลยเมื่อคืนไงชิ้ข่าวหงเฮียนบ่ปีนี่นะข่าวหงเฮียนบ่อข่าวยุข่าวงเฮียนเนาะข่าวข่าวกระูกบ่อ๋อบ่อ้ายผู้สาวบ่เลย อยากเข่าอยู่ลูกฮะเป็นยังเอา้าเมื่อกี้นี่คือว่าอยากเขา่ามันเป็นปลาบุยอยากเข่าเลยเป็นยังไรเป็นยังสาายลผู้สาวลาย,าายอืผู้สาวลายพี่น้องเอ้ยอายบอกผู้สาวเห็นอะไรไปนะผู้สาวเห็นอะไรเจ้าบอกเมย์เนาะผู้สาวเห็นอะไรเจ้าไปนะฮะ ผู้สาวเห็นไหมหอมแก้มโอ,อ้ยหมบรเมนหมูแซมมี่นะบ่ลูกหมูแซมมี่นะหอมเจ้านะลูกถ้าไปมีแซมมีบอบักอ้วนมึงจะเสร็จเสือเขาบอกูซามี่เขาบอกบักอ้วนอุ้ยหมูเจ้านะว่าบักอ้วนตายแต่อีตัวลูกข่อยหมูแซมมี่กับแซมมี่หมูแซมีกับแซมี่ว่าเจ้าบักอ้วนมึงจะเสร็จเสือบอก Bố bạc, baba bạc, mà bảo à, bạc mà nó bố bun bạc bun bố đi bun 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 ăn bun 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 mưng này đi bun lục rồi mẹ bun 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 nữa bun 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 สาวคำหุงเนี่ยสาวโบแมนสาวเจ้เาบลาลูกอ้าวไพศาลหมูป่ปลาลูกบ่หมู่บ่เจ้าคู่บปลลีน้ำคำหุงเลยนี่เ<บ>จ้าอายบล่ลูกอ่ะกินในใบเขานะฮะมันเม็ดว้แมย์สีดงตลาดได้มันสัวอะไรแล้วนี่นะอือเมย์สีดงตลาดกินขเขากี่ใบ้องอ่อือโบบายบ่สาวโบบายโบห้ยบ่า,บาวเทิงคำหุงบลาลูกบ่โบห้ยบ่า,บาวเทิงบ่ขันบ่าวเทิงอะไรมันเป็นยังลูก ใจให่าบ่ลูกบ่บ่ลูกบอโอ้ยไม่ขอโทษเด้อเธเด้อไม่ขอโทษเด้ดไอดไอกินไม่ไหวเขานะนี่อีกสี่คำพี่น้องเอ้ยแนนเนี่ยนั่งเผากินเข่าก่อนสิว่าเธอย่างซี่เป็ดนะเธอย่างกับบูมีเวลาเผาลงหานยายดื้อยายดื้อยายดื้อกินเข่าไว้ไว้อือมันมืดสี่คำนะอือเศรษฐ่ลอยบเอ่เป็นหน้าดเหนียนทอง กินยังมากขึ้นแหน่งทองเลยกินบักบัว่ะอืมไปเซลูกเอาสเก็ตบอลสเก็ตบอลให้ใช้ที่ไปใส่เอาสเก็ตบอร์ดฮ้อ่ะยิ้มยิ้มมันหวานให้เบิรงนี่อืมยิ้มดีๆีที่ไรยิ้มหวานๆเออเออคือจิงวายจิงวายอืมยิ้มหวานอีนนีเอาสเก็ตบอร์ดอยู่ใช้บอกว่าสิรินสเก็ตบอร์ดให้ปาลุงเบิรง กระดูกบอกฮึยังลรกสาิสเก็ตบอร์ดให้ป้าลุงเบิ่งบอกเข่าไปเลยพี่น้องเลยไปหาสเก็ตบอร์ดมักหรินสเก็ตบอร์ดพี่น้องเอ้ยเอาสเก็ตบอร์ดเอามารินนะต้องหน่อยป้าเฮือนอุ้ยพี่น้องเอ้ยเบืองปลาเฮือนบดในทูบดในยังเลยบ่มีผูวอยู่เฮือน

หมดเนี่ยางย้ำอ <LE diesen quiz Rock> อกไปหมดสุดสุดทิ้งเนี่ะหาย่ำออกหมดอันจิกัดติ้งลงนะคุณไปดื่อยู่พูดลุกดื่มทางคุณปั๊บอืมาคนะอืมยินได้ไหมอ่ะกินปลาลุงเบิร์กได้เลยทางคานทางหยิดไม่ต้องเลยต้งต่าดน้ำแม่ห้างขึ้นมา เอาละพี่น้องคลิปนี้กับเครื่องกระสีจะคอยจบลงซ้ำนี่แหละอนะพอกันไหมคลิปหนาได้พี่น้องเด้อคำติสมคำใดคันดียังกระสีหับเอาเด้พี่น้องขัดคำใดที่มันเกินไปเครื่องกะจะบุพคลหับเด้พี่น้องเด้อค้นเฮานนะอยู่ได้ดีฮะนะเฮาก็ต้องบุเบียดเบียนคนอื่น้อพี่น้องตัวเฮรื่องกระสีกันบุคเคยเบียดเบียนภัยแล้วก็บุเคยเอาเปียบภัย ชีวิตเฮาหนจะอยู่ยังมีความสุขพี่น้องเอ้ยอันได้ปงได้ก็ปงพอปองใครว่าอย่างกับบัวองใสใจร้ายดอกพี่น้องเอ้ยพระว่าเฮาก็ะหูกตัวเองดีอยู่ฮะนะพอว่าเฮาายู่คู่มือนี่เฮ่ากับมีความสุขแหละเฮาบัาจําเป็นว่าต้องไปฟังคนอื่นร้ายเขาสีว่ายังกับยาเขาสาหรับเพื่อนนะบอกบอกไกลเสมอเรื่องนี้นะบัอยกงห้เพิินไปวุ่นวายหรือว่า เพราะว่าเห็ดยังกะปิขนาดพี่น้องพี่น้องก็น่าจะหูดีอยู่ <_ d ata> เห็ดยังกะพิเห็ดกะพิดบเห็ดกะพิพี่น้องเอ้ยคั่นผูมันอยากว่าอ้ผูมันบวางดีน้มเฮาเฮากระแขบโบเก็บมาใส่ใจอยู่ไาอยู่มันเ <_ d ata> พราะว่าชีวิตเฮาสามหนีก็มีความสุขเลยพี่น้องเอ้ยบบจําจเป็นว่าต้องไปสแสวงหานาน,น,นั้นันีดอก <_ d ata> เอาเลยคลิปน,นี้พี่น้องเรื่องกัจจขอจบลงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพอกันมาคลิปหนาเนาะพี่น้องเนาะกาบสบายดีอลูกสบายดีไปลูกในลูก